สวัสดีครับ กระทะของเราเป็นสนิมแล้ว เป็นสนิมแล้วในระยะเวลาประมาณ 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงที่ผมทำนะ วิธีการทำกระทะเหล็กให้เป็นสนิมทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะรวมไว้ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะ โอเค อันดับแรกถ้าเกิด ใครที่เกิดปัญหาสนิมขึ้นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับทำยังไงไปดูกันเลย ขั้นแรกครับ นำไปล้างครับ ให้ออกก่อนเลย นี่ผมลงทุนกระทะหนึ่งใบเพื่อเป็นสนิมให้คุณลูกค้าเลยนะครับ เจอสนิมอย่าตกใจครับ อย่าตกใจอย่าวิ่งหนีอย่าโยนทิ้งนะพี่ โยนเข้าล้างน้ำครับ โยนเข้าล้างน้ำก่อนเลย เอาเธอถอยก่อน หลังจากเรา โยนกระทะเสร็จเราล้างสนิมออกหมดแล้วนะครับ สนิมมันล้างง่ายนะครับ พี่มันไม่ใช่กระทะเหล็กของเราอ่ะ มันไม่ใช่คราบสนิมฝังลึกนะครับ ที่เราทำให้มันกัดก่อนกัดก่อนไปเรื่อยๆนะครับ มันไม่ใช่ครับ ที่ผมเคยบอกนะครับว่าไม่อยากให้ใช้ฝอยขัดหม้อ เพราะฝอยขัดหม้อมันมีความหยาบนะครับ บางทีมันอาจจะขูดผิวกระทะเหล็กของเรานะครับ เป็นผิวใหม่ เท่ากับว่าตอนนี้อันนี้คือเหล็กแท้ๆที่โดนสนิมกัดไปที่ผม ลอยๆตรงนี้มันคือ คราบอะไรนะกระดาษทราย ที่ผมขัดไปนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ตั้งไฟกับกระทะครับ แล้วตักน้ำมันพืชนะครับ ทำแบบนี้นะครับทำแบบนี้วนไปเลยครับทำแบบนี้วนไปประมาณ 3-4 รอบเลยครับถ้าใครปล่อยให้สนิมมันขึ้นกระทะเหล็กนะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะ ไม่ต้องล้างออกนะครับพอน้ำมันร้อนเสร็จปุ๊บเทออกครับ แล้วก็ทำใหม่ครับ ในเมื่อเราใช้ฝอยขัดหม้อหรือเราใช้กระดาษทรายอ่ะขัดตัวผิวกระทะเหล็กของเราที่ผมเผามาให้แล้วอ่ะจนมัน ลอกออกหมดแล้วสนิมมันขึ้นนะครับเราก็ต้องทำผิวใหม่ครับผิวใหม่ที่นี้คือใช้น้ำมันเคลือบนะครับ ผมถึงแนะนำนะครับว่าเวลาล้างกระทะนะครับ อย่าใช้พยายามอย่าใช้ฝอยขัดหม้อนะ แต่ใช้ได้ไหมใช้ได้ครับแต่กระทะเราอย่าพยายามอย่าไปขูดให้มันลึกเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือตัวอย่างเทสเฉยๆเห็นไหมครับไอ้ขอบๆอะครับที่มันเป็นสีขาวๆที่มันเป็นรอยจากกระดาษทรายตอนนี้เริ่มหายไปละ ตอนนี้เหลือแต่ตรงกลางที่เป็นรอยลึกๆรอยลึกๆเราเน้นความ กระทะของเราเน้นความให้มันไหม้ครับไหม้กระทะไหม้น้ำมันไหม้ใส่กระทะ เทไปต่อครับ ใครสังเกตเห็นจะเหลืออยู่แค่ไม่กี่จุดนะ เราก็ใส่น้ำมันไปต่อครับ น้ำมันกระเด็นนะ <laughs> น้ำมันกระเด็น มีองค์มีอุ้ยกันนะครับตอนนี้ ผมจะสาธิตให้ดูแค่นี้แล้วกันนะ ปึ๊บ แค่นี้ครับ กระทะของเราก็จะกลับมาเริ่มเงาเหมือนเดิมแล้ว ยังเหลือแค่จุดตรงนี้เล็กน้อยกับตรงนี้เล็กน้อย แต่สามารถทำอาหารได้เลยไหม ทำได้เลยนะครับ เพราะกระทะเรานำไปล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วกระทะจะหายลื่นไหมอะไรไหม ไม่ครับ เพราะเราได้เคลือบด้วยน้ำมันแล้วนะครับ นี่ครับ มันก็จะกลับกลายมาเป็นกระทะเหล็กเหมือนเดิม ใช้งานเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมเลย เห็นไหมครับ ใช้งานเหมือนเดิมครับ ไม่มีติดกระทะนะ ใครเจอสนิมทำแบบผมนะครับ อย่าเพิ่งวิ่งหนีมัน โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ